ชุดชิ้นงานสำหรับตรวจสอบแบบไม่ทำลาย เป็นผลงานประดิษฐ์คิดค้นที่มีการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ชิ้นงานเชื่อมสำหรับตรวจสอบด้วยอนุภาคแม่เหล็ก เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาต่อยอดปรับปรุงวิธีการสร้างรอยแตกตามยาวในรอยเชื่อม ชิ้นงานเชื่อมที่ได้จากการออกแบบสร้างด้วยวิธีการแบบเดิม มีข้อจำกัดคือ รอยแตกที่เกิดขึ้นมีทิศทางไม่แน่นอน โดยมีทิศทางเอียงออกไปทางด้านซ้ายและทางด้านขวา ไม่ขนานไปกับรอยเชื่อม ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากรอยแตกร้อนหรือ hot crack ที่เกิดขึ้นจริงในรอยเชื่อม ที่มักจะเกิดรอยแตกตรงตำแหน่งกึ่งกลางของรอยเชื่อม และมีทิศทางขนานไปกับรอยเชื่อม ขั้นตอนและกรรมวิธีที่ใช้ในการประดิษฐ์คิดค้นด้วยวิธีการแบบใหม่ 1. เตรียมชิ้นงานเหล็กกล้าคาร์บอน หนา 9 มิลลิเมตร ขนาดความกว้าง 75 มิลลิเมตร ความยาว 150 มิลลิเมตร 2. ทำการบากร่องกำหนดตำแหน่งความกว้างของรอยเชื่อมบนชิ้นงาน 3. ทำการเชื่อมทับหน้าด้วยการเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ โดยใช้ลวดเชื่อมพอกผิวแข็ง E6 UM60 ขนาด 3.2 มิลลิเมตร ความยาวรอยเชื่อม 25 มิลลิเมตร 4. ทำการบากร่องด้วยหินเจียระไนตรงตำแหน่งกึ่งกลางของรอยเชื่อม 5. นำชิ้นงานไปดัดงอในทิศทางขวางแนวเชื่อม เมื่อออกแรงกดลงบนตำแหน่งกึ่งกลาง ด้านตรงข้ามของรอยเชื่อม จะทำให้รอยเชื่อมรับแรงดึง และเกิดรอยแตกขึ้นตรงตำแหน่งกึ่งกลางของร่องบาก 6. จากนั้นทำการเชื่อมต่อลวดเชื่อมเหล็กกล้าคาร์บอน E7016 ให้เต็มความยาวรอยเชื่อม แล้วทำการเจียระไนลบผิวร่องบากออกให้เรียบเท่ากันตลอดทั้งความยาวรอยเชื่อม 7. ทำการเชื่อมทับหน้าด้วยกระบวนการเชื่อมทิกแบบไม่เติมลวดตลอดความยาวรอยเชื่อม 8. หลังจากนำไปดัดงอให้รอยเชื่อมรับแรงดึง จะทำให้เกิดรอยแตกตามยาวเปิดสู่ผิวหน้ารอยเชื่อมอีกครั้ง และนำชิ้นงานมาดัดกลับให้อยู่ในแนวระนาบ 9. ทำการเชื่อมแนวรูทและเจียระไนตกแต่งให้เรียบร้อย นำชิ้นงานเชื่อมที่ได้จากกระบวนการผลิตมาทำการตรวจสอบโดยใช้อนุภาคแม่เหล็กด้วยโยกแม่เหล็กไฟฟ้า ผลการตรวจสอบพบว่ามีเกาะรวมตัวกันของผงเหล็กตรงตำแหน่งรอยแตก มีความคมชัด และมีลักษณะเหมือนกับรอยแตกตามยาวแบบแตกร้อนที่เกิดขึ้นจริงในรอยเชื่อม จุดเด่นของการประดิษฐ์คิดค้นในครั้งนี้คือ ขั้นตอนและกระบวนการทำได้ง่าย ราคาถูก การวางตำแหน่งและขนาดความยาวของรอยแตกมีความแม่นยำ สามารถทำซ้ำได้ เหมาะสำหรับใช้เป็นชิ้นงานเชื่อมฝึกภาคปฏิบัติ การตรวจสอบโดยใช้อนุภาคแม่เหล็ก การนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ออกแบบและผลิตชิ้นงานเชื่อมสำหรับการแข่งขันทักษะสาขางานตรวจสอบและทดสอบวัสดุของวิทยาลัยเทคนิคระดับภาคและระดับประเทศ ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย สร้างชิ้นงานสำหรับฝึกปฏิบัติด้านการตรวจสอบแบบไม่ทำลายสำหรับหลักสูตรผู้ตรวจสอบการเชื่อมสากล และหลักสูตรผู้ตรวจสอบแบบไม่ทำลายระดับ 2 ในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ประเภทนอนดีกรี โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างชิ้นงานเชื่อมสำหรับตรวจสอบแบบไม่ทำลายให้กับคณาจารย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษา การนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิผลิตและจำหน่าย แผ่นตรวจเช็คทิศทางสนามแม่เหล็ก แผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึม ให้กับบริษัท NDT Instrument ประเทศไทยจำกัด สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิผลิตและจำหน่าย ชิ้นงานเชื่อมสำหรับตรวจสอบด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง กรรมวิธีการผลิตชิ้นงานพลาสติกสำหรับตรวจสอบงานเชื่อมด้วยสายตาและชิ้นงานที่ได้จากกรรมวิธีดังกล่าว ให้กับบริษัท CVM Group จำกัด สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิผลิตและจำหน่าย ชิ้นงานเชื่อมสำหรับตรวจสอบด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ให้กับบริษัทมิตรเจริญเคเบิลเวิร์คจำกัด